มือสั่น
ใส่มา ทำอีกทำอีก
พอยัง
เอาเลยครับดำเลยครับ ตอนนี้เราจะทำการเกลี่ยครับ เกลี่ยให้มันเสมอครับ นี่ครับเราก็ทำการเกลี่ยถนนเสร็จครับ เราทำสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่รถดำครับ เดี๋ยวพาไปดูสะพานครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูสะพานครับ นี่ครับ สะพานข้ามคลองครับมันจะเป็นคลองไปทางนู้นครับนะครับเป็นถนนไปทางนู้นครับ ตอนนี้ยังย่ำไม่ได้ครับเพราะว่าเพิ่งเทครับ พอเทเสร็จก็เกลี่ยดินตรงนี้ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เกลี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยครับฝากกดติดตามช่องกุ้งสายซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอาไปเรื่อยๆ